ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พิพรรธWongwiwat นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บูธของสภาสมาคมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็เหมือนที่ได้ ประชาสัมพันธ์ไว้นะครับเมื่อ2วันที่แล้วนะครับว่าวันนี้เราจะมีกิจกรรมนะครับจากเครือข่ายของสสวททนะครับที่จะมาร่วมนะครับกันในวันนี้นะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็เพิ่งเดินทางมาจากเชียงใหม่นะครับถึงเมื่อวานนะครับตอนเย็น แล้วก็หลายท่านนะครับคงไม่ได้รู้จักนะครับโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งนะครับซึ่งได้ก่อตั้งโดยสมเด็จย่านะครับโรงเรียนศรีสังวาลย์เชียงใหม่นะครับ อำเภอสันทรายนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้เราก็จะได้มาเห็นนะครับความอลังการแล้วก็ได้เห็นว่าเทคโนโลยีนะครับที่ได้นำมาใช้ประโยชน์จริงๆนะครับทั้งการเรียนการสอนและการนำไปใช้ประโยชน์นะครับในพื้นที่การเกษตรของโรงเรียนนะครับ ใช่แล้วครับวันนี้เราจะพูดเรื่องของ smart นะครับ farming นะครับ ผมอยู่กับคุณครูแดงนะครับสวัสดีครับคุณครูแดงครับสวัสดีครับอยากให้คุณครูแดงแนะนำตัวนิดนึงก่อนครับ
สวัสดีครับ
ไม่ต้อง
สวัสดีครับผมครูแดงครับสืบศักดิ์จอมธรรมนะครับเป็นครูสอนเทคโนโลยีที่โรงเรียนศรีสังวาลย์เชียงใหม่นะครับซึ่งเป็นโรงเรียนเฉพาะความพิการนะครับด้านร่างกายครับผม
ก็เป็นโรงเรียนนะครับที่รับ คนพิการนะครับซึ่งมีอยู่7ประเภทนะครับก็เดี๋ยวตรงนั้นใครสนใจนะครับก็ไปดูในคลิปเยอะแยะเลยนะครับแต่วันนี้เรามาเน้นเรื่องของ education โดยเฉพาะเรื่องของ STEAM นะครับก็เลยก่อนที่เราจะมาดูผลงานของเด็กๆนะครับที่มาร่วมงานเนี่ยอยากให้อาจารย์นะครับเล่าให้ฟังว่ากระบวนการสอนเนี่ยเท่าที่ผมเคยทราบนะครับว่าศรีสังวาลย์เนี่ย เราพูดถึง coding เนี่ย ตั้งแต่เด็กชั้นอนุบาลเลยนะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะมองว่าเอ๊ะถ้า coding เนี่ยมันจะต้องเป็นเด็กโตนะครับ พอดีผมเห็นผังนะครับที่มีการแบ่งนะครับเรื่องของSTEAM นะครับเรื่อง coding นะครับมีอยู่3ระดับนะครับอนุบาลนะครับ ประถม มัธยมต้นมัธยมปลายจนมาถึงขั้นที่เขาเรียกว่า สร้างนะครับเป็นการประดิษฐ์ขึ้นมาได้อยากจะให้อาจารย์อธิบายนะครับเรื่องของโมเดลของการศึกษาของศรีสังวาลย์ว่าเรื่องของ coding นะครับเรื่องของ STEAM นะครับ มีการแบ่งนะครับแต่ละเลเวลอย่างไรครับอาจารย์
STEAM Coding นะครับก็โรงเรียนศรีสังวาลย์เชียงใหม่ของเรานะครับจัดการเรียนการสอนสำหรับผู้พิการทางร่างกายนะครับแล้วก็เรามี IEP นะครับในการสอนนักเรียนแต่ละคนนะครับโดยเราจะดู baseline ของนักเรียนแต่ละคนก่อนว่าเด็กคนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็นำ baseline มาวิเคราะห์นะครับแล้วก็สร้าง IEP ของนักเรียนแต่ละคนนะครับแล้วก็โดยที่เราจัดการเรียนการสอนนะครับโดยชั้นระดับอนุบาลนะครับก็จะเป็น เอาพูดง่ายๆก็คือเน้นกระบวนการคิดนะครับ เป็นพวก unplug coding เป็นพวก active learning นะครับ โดยเราใช้ หลักๆเลยเราจะใช้ Project Approach นะครับ ก็ให้เด็กๆมีงานโปรเจกต์ขึ้นมาหนึ่งงานนะครับ เช่น โปรเจกต์กล้วยนะครับกล้วยทำอะไรได้บ้างเนี่ยครับ แล้วก็โชคดีที่โรงเรียนศรีสังวาลย์เชียงใหม่ของเรานะครับ เป็นโรงเรียนพื้นที่นวัตกรรมนะครับทำให้เราสามารถสอนเด็กๆ แล้วก็สร้างหลักสูตรได้เองนะครับ ส่วนระดับต่อไปนะครับจะเป็นระดับประถมศึกษานะครับ ระดับประถมศึกษานะครับก็เริ่มนะครับให้นักเรียนเรียนรู้การทำงานร่วมกันอย่างเป็นขั้นตอนนะครับฝึกกระบวนการคิดการทำงานเป็นขั้นตอน และประดิษฐ์หุ่นยนต์จากมอเตอร์ตัวเดียวนะครับ ก็คือให้เด็กๆรู้จักวงจรไฟฟ้าเบื้องต้น แล้วก็ประดิษฐ์จากมอเตอร์ตัวเดียวนะครับ หรือว่านวัตกรรมที่ใช้วงจรแบบง่าย ๆนะครับ ในการ ประดิษฐ์สิ่งต่างๆครับส่วนมัธยมต้นก็เริ่มมีไมโครคอนโทรลเลอร์เข้ามานะครับเริ่มมีการเขียนโปรแกรมแบบง่ายๆ เช่นโปรแกรมโดยใช้Blockly เช่น KidBright นะครับ micro:bit นะครับ แล้วก็Robo ฟินแลนด์นะครับ แล้วก็Robo Robo โอโบของเกาหลี ซึ่งเราได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีทั้งหมดนะครับ แล้วก็ได้บางส่วนมาจากการทำหลักสูตรของเราด้วยนะครับ ส่วนต่อไปนะครับคือ ส่วนมัธยมศึกษาตอน ต้นนะครับ เราก็เริ่มเขียนโปรแกรมนะครับ KidBright Arduino นะครับ ภาษา C ภาษา Python เบื้องต้นนะครับ แล้วก็มีบางส่วนที่เริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับ AI นะครับ โดยเราใช้แพลตฟอร์มที่เป็นแพลตฟอร์ม CiRA CORE นะครับ ในการ train AI สอนให้น้องๆรู้จักกับ AI นะครับ ส่วนต่อไปนะครับ ส่วนมัธยมปลายนะครับ เด็กๆก็จะทำโปรเจกต์นะครับ เป็นการเรียนการสอนแบบ project base นะครับ โดยให้นักเรียนทุกคนนะครับ คิดว่าอยากทำอะไร แล้วก็ให้เขาสร้างโปรเจกต์ มีการดีไซน์ มีการคิดนะครับ โดยการเราใช้หลักการของ STEAM นะครับ ก็คือ หลักๆเลยนะเราก็จะเน้นด้านวิศวกรรมนะครับ ด้าน วิทยาศาสตร์นะครับ ด้าน art ด้าน math นะครับ ก็เราจะเน้นด้าน art เพราะว่า ตัว A นะครับ ซึ่งเป็น art นะครับ ซึ่งจะ ทำให้น้องๆนะครับ มีกระบวนการคิดที่ดีนะครับ รู้จักการ create ทำสิ่งต่างๆ และเรายังสอดแทรก art ในตัวนี้คือด้านของวัฒนธรรมนะครับ วัฒนธรรมความเป็นอยู่ของเราซึ่ง มันจำเป็นสำหรับการทำงานร่วมกันครับผม ประมาณนี้ครับมัธยมศึกษาตอนปลายครับ
ครับ ก็เท่าที่ฟังนะครับ คุณครูแดงนะครับเล่าให้ฟังเนี่ยผมพยายามจับประเด็นนะครับว่า เป็นการศึกษานะครับแบบองค์รวมนะครับ ซึ่งก็ผมได้ไปที่โรงเรียนศรีสังวาลย์นะครับ เมื่อวันที่ 24 เดือนที่ผ่านมาแล้วก็ได้เห็นนะครับหน้าป้ายเนี่ยเรามีคำว่าเป็นโรงเรียน sandbox นะครับคำว่า sandbox เราก็ฮิตนะครับช่วงโควิด
ใช่ใช่ครับ
ก็คือเป็นลักษณะเป็นต้นแบบนะครับมีการศึกษาดูผิดดูถูกแล้วก็มาปรับจากของจริงนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็คำใหญ่อีกคำหนึ่งนะครับ ที่ครูแดงได้พูดเมื่อกี้ก็คือเรื่องของการเรียนแบบใช้โครงงานเป็นฐาน
ใช่ครับ
หรือ Project Based Learning นะครับซึ่งก็เป็นกระบวนการที่
ใช่ครับ
ดีนะครับมากกว่าสมัยก่อน สมัยก่อนเนี่ยเราโดนจำกัดอยู่ที่ห้องเรียนสี่เหลี่ยมนะครับ ซึ่งเป็นภาคทฤษฎีเนี่ยถ้าเรามาดูเรื่องของlearning model นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น10%ของการเรียนในห้องเรียนเท่านั้นเอง แล้วเด็กจบออกมา ก็ไปใช้งานไม่ได้นะครับ การเรียนที่จะต้อง ให้เด็กสามารถทำได้จริงนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ 70%ก็คือ experiential learning นะครับ ก็คือ on the job นั่นแหละถ้าเป็นการทำงานนะครับ ที่โรงเรียนศรีสังวาลนะครับวันนั้นเราได้ไปนะครับ ได้เจอน้องๆนะครับที่ได้มาร่วมกันนะครับในวันนี้นะครับ เราก็ได้ไปมีโอกาสไปดู โครงการเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ซึ่งเป็นการที่
เออ
ประยุกต์เทคโนโลยีนะครับ
นี่ครับเป็นสวน ไฮโดรโปนิกซึ่ง
ให้ใช้จริง ๆ นอกจากจะทราบเรื่องของไอทีแล้ว ก็ยังได้เรียนรู้ในเรื่องของ พืช การเกษตร เรื่องปุ๋ยนะครับ ตรงนี้เป็นการเรียนครบวงจรทีเดียวนะครับ เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะพาเราไปชมนะครับ เป็นน้ำจิ้มก่อน
ได้ครับ
นะครับ ว่าเรามีอะไรมาเป็นตัวที่ต้องเรียกว่าปังๆนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูกับอาจารย์ครับ
ได้ครับ Smart Farm ก่อน control ชื่อภาษาไทยมันคือ กล่องควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะนะครับ ก็เราใช้หลักการของ STEAM ในการเรียนการสอน coding แล้วก็กระบวนการคิดจนเด็กๆสามารถสร้างนวัตกรรมได้ แรกๆเราก็เป็นแบบนี้นะครับ ให้เด็กๆสร้างลายวงจรเองนะครับ บนโปรแกรม Tinkercad แล้วก็ส่งแล้วก็กัดลายวงจรเองนะครับ แล้วก็ ลงอุปกรณ์ต่างๆเองนะครับ แล้วก็ใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ในการ control อุปกรณ์พวกนี้นะครับ ผ่าน Wi-Fi นะครับด้วยระบบ IoT นะครับ จนพัฒนามาเรื่อยๆนะครับ เป็นเวอร์ชัน2เวอร์ชัน3เวอร์ชัน4มาเรื่อยๆนะครับ
ว่าเปรียบเทียบกับ
แล้วตอนนี้ก็
นะคะซึ่ง
เราสามารถเอา AI นะครับ เข้าไปประยุกต์ใช้ร่วมกับ กล่อง Smart Box ของเรานะครับ Smart Box ของเราเนี่ยไม่ได้ control เฉพาะการเกษตรนะครับ เรื่องของ automation เรื่องของการ เครื่องช่วยผู้พิการ เรื่องของ
รับชมกันดีกว่า
ความเป็นอยู่ของผู้พิการนะครับ ก็สามารถช่วยได้ถ้าเด็กๆรู้จักการเขียนโค้ดแล้วเขาสามารถเอาไปต่อยอดได้อย่างกว้างขวางเลยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็น Smart Hydro นะครับ Smart Hydro ของเราก็ เราคิดเอาปัญหาของ hydro ที่มันมีการใช้งานจริง ๆ นะครับ ปกติจะมีการผสมปุ๋ย A ปุ๋ย B แต่นี้เราไปวัดในปุ๋ยถัง C ด้วยนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์วัดค่าต่างๆ เช่นค่า pH ค่า CO2 อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ค่อยไปให้กับพืชผักนะครับ พืชผักก็จะได้รับ ปุ๋ยที่มีคุณภาพและก็เป็นแม่นยำมากขึ้นนะครับ
นี่เลยพี่
ไปจนถึงการต่อยอดนะครับ เด็กๆก็ทำอันนี้เป็นเครื่องช่วยผู้พิการนะครับ
เรามีโอกาสได้
หลายท่านอาจจะเห็นว่าเป็นแค่
นั่งเครื่องบินซึ่งในเครื่องบินก็จะมีเป็นชั้นความกดอากาศอยู่แล้วแต่เราขึ้นไปบนสูงๆนะคะด้านบน
เครื่องเขียนแบบใช้มอเตอร์ โดยใช้หลักการ CNC นะครับ ก็คือ
นะคะก็จะมีแรงดันของอากาศค่ะทำให้บางทีเนี่ยกับสภาวะภายในร่างกายของเราหรือว่าร่างกายของเรามีอาการ
Computer Numerical Control นะครับ โดยใช้ บอร์ด controller เนี่ยควบคุม อุปกรณ์นะครับ ควบคุมมอเตอร์ในแกน X แกน Y แกน Z นะครับก็ตามหลักมือขวาเลยนะครับแกน X แกน
การบวม ซึ่ง
Y แกน Z
เด็กขาก็ถือว่าคือนิดหนึ่งเพราะว่า
แล้วก็ให้สามารถเขียน มันช่วยผู้พิการตรงนี้ว่าผู้พิการบางคนนะครับอ่อนแรงไม่สามารถเขียนหนังสือได้
ถ้าสมมติว่าเราได้มี
แต่เขาสามารถเล่นคอมพิวเตอร์ได้ เขาก็จะสามารถ
ความกด ภายในร่างกาย
ใช้คอมพิวเตอร์แล้วก็เขียน
ของโลก
ด้วยปากกาเหมือนกับ
ให้ปริมาณ
คนทั่วไปได้นะครับ ก็จะเป็น 3D นะครับ 3D printer เด็กๆก็จะออกแบบและสร้างออกมาเป็นชิ้นงานนะครับ เป็นทั้งอะไหล่ของพวกนี้นะครับ เป็นทั้งอะไหล่ของ 3D printer เอง เป็นทั้งอุปกรณ์นะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขา การเปิดวาแล้วนะคะ
เป็นทั้งอุปกรณ์ในการขายนะครับ เป็นขายดีไซน์นะครับ ขายความคิดสร้างสรรค์นะครับ ก็เรามีเพจของเราชื่อว่า SWCM DIY Shop ซึ่งน้องๆก็
คู่นี้นะคะ เหมือนกับ
ดูแลเพจเองแล้วก็ขายกันเองในนั้นนะครับ
เมื่ออยู่ในชั้นบรรยากาศของโลก
เดี๋ยวผมขึ้นไว้ข้างล่างนะครับ
ให้ลูกโป่งแตกตัว
ท่านสามารถนะครับที่จะสนับสนุนนะครับ
ถ้าสมมติว่า เรา ลดความ
กิจกรรมของน้องๆสามารถที่จะอุดหนุนสินค้านะครับเพื่อจะได้มี
ลง นี่เลยลูกโป่งก็จะ มีความ
ส่วนรายได้เข้ามาพัฒนาการศึกษานะครับสำหรับโรงเรียนศรีสังวาลด้วยนะครับ
เล็กลง
แล้วก็เป็นกำลังใจนะครับให้โอกาสนะครับกับน้องๆเรื่องของ
อันนี้รู้ไหมคะว่ามันแตกต่างกันยังไงรู้หรือยังคะเด็ก
3D Printing นะครับก็จะเป็นส่วนที่จะมานำเสนออยากให้อาจารย์โชว์รูปในกรอบนิดนึงครับ
Do you know? Yes or no? รู้ไหมว่ามันแตกต่างกันยังไง
สวยมากเลยครับ ตรงนี้ขายกันราคาเท่าไหร่อย่างไรครับ
นี้เนี่ยเขามีการ เปิดความตรงนี้ค่ะเด็กๆค่ะ
ตอนนี้ขาย 1,200 บาทครับ
ครับ
ว่า
ตอนนี้ปกติแล้วอันนี้เป็นชิ้นงานที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ก็คือเราใช้
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
เด็กๆจะออกแบบแล้วปริ้นออกมานะครับ แล้วก็ทำเราต่อยอดนะครับ เรา
แต่
อย่างที่บอกนะครับ เราเน้นตัวเองเน้น
เราได้ ความ
art ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นการต่อยอดจึงสำคัญ การคิดต่อยอดจึงสำคัญ
ให้ลูก
เพราะฉะนั้นถ้าชิ้นงานเต็มๆแล้วเด็กๆจะเอาไปลงรักปิดทองนะครับ เป็นทองคำ บริสุทธิ์ทองคำเปลว100%ในการปิดทองลงไปตรงนี้นะครับ มันจะมีตัวอย่างอยู่น่าจะอยู่แถวนั้น
เดี๋ยวยังมีเยอะต้องมาดูเองแล้วอาจารย์ต้องมาดูเองนะครับต้องมาดูเองนะครับ
ได้ครับต้องมาดูเองครับผม ครับผม
ก็ผมคิดว่านะครับ เรื่องของศิลปะเนี่ย
นะคะก็เหมือนที่พี่หลุยแนะนำเมื่อสักครู่นี้นะคะอธิบายเมื่อสักครู่นี้ค่ะก็บอกว่าถ้าเรามีการใส่อากาศเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ตัวลูกโป่ง
ที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยนะครับ ในธีมที่เราจะพูดเรื่องของ STEAM นะครับ ก็ ไม่ทราบถ้าชิ้นงานผมถามอีกนิดนึงถ้าเป็น customize ได้ไหมคืออยากจะมีแบบอยากจะให้ทำเป็นของบริษัทเป็นโลโก้อะไรสั่งพิเศษได้ไหมครับ
แต่ว่า ถ้าเรามีการเอาอากาศออกมาจะทำให้ลูกโป่ง
ได้ครับก็มีหลาย ๆ บริษัทนะครับ สั่งเรามาทางเพจนะครับ เราก็ทำออกแบบให้แล้วก็ทำออกมาแล้วก็ส่งจำหน่ายครับ ก็ราคาย่อมเยาครับไม่แพงครับ
แล้วมีอะไรนี่ครับรางวัลเยอะแยะเลยอาจารย์
เอารางวัลพวกนี้ก็เป็นรางวัลที่เด็กๆนะครับเขา
ก็
เนื่องจากเขาพัฒนาต่อยอดกระบวนการคิดของเขาแล้วนะครับเขาก็แสดงศักยภาพในเวทีต่างๆ เช่นGlobal IT Challenge ของประเทศเกาหลีนะครับ ก็เป็นระดับนานาชาติเลยนะครับ แล้วก็ มีของพกนะครับ มี ของ สมเด็จพระเทพนะครับโครงการไอทีของสมเด็จพระเทพแล้วก็มีที่เราภูมิใจที่สุดก็น่าจะเป็นรางวัลนี้นะครับ
โอ้มาดูที่ภูมิใจที่สุดนะครับท่านผู้ชมครับ
อันนี้เป็นรางวัล
จะเป็นอะไร
ชนะเลิศนะครับที่จริงปีก่อนเราได้อันดับ2แต่ปีที่แล้วนะเราได้อันดับ1มานะครับการประกวดผลงานในการร่วมกิจกรรมค่ายสานฝันนวัตกรรมหุ่นยนต์และปัญญาประดิษฐ์ที่ใช้ในอุตสาหกรรมระดับโลกครั้งที่1
โอ้โหเป็น global แล้วครับระดับโลก
อันนี้ครั้งที่1นะครับครั้งที่2เราได้แชมป์มานะครับโดยการคัดแยกกล้วยของเรานะครับ
ครับก็ คงต้องน่าชื่นชมนะครับว่าเราได้เห็นครูต้นแบบนะครับผมได้มีโอกาสนะครับได้รู้จักคุณครูแดงนะครับอาจารย์สืบศักดิ์นะครับแล้วก็ได้เห็น การที่ท่านมีปฏิสัมพันธ์กับน้องๆนะครับท่านดูข้างหลังนะครับน้องๆที่มากันนะครับทุกคนก็ตั้งใจนะครับที่จะมาให้ความรู้นะครับกับเพื่อนๆนะครับที่มาจากทั่วประเทศนะครับก็เป็นการเชื่อมโยงเรื่องของน้ำจิตน้ำใจนะครับแล้วก็เป็นการสร้าง สังคมให้เป็น knowledge based society จริงๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราคงปิดรายการกันนะครับเพราะว่ามี เยอะจริงๆนะครับท่านผู้ชมแล้วน่าสนใจจริงๆนะครับเป็นสิ่งที่ต้องเรียกว่า amazing นะครับ ก่อนจบรายการวันนี้นะครับเรามาให้ความรู้นะครับเด็กๆกันนิดนึงเมื่อกี้อาจารย์แดงพูดถึง STEM นะครับแล้วก็เราใช้ STEAM Coding นะครับในเลเวล ของการศึกษาของศรีสังวาลนะครับในระดับตั้งแต่อนุบาลนะครับเป็น playing เป็นประถมเป็น learning นะครับแล้วก็มัธยมเป็น creating และมาจบที่นะครับสิ่งที่จับต้องได้ก็คือ invention inventing นะครับ เป็นกระบวนการเรียนแบบ project based โครงการใช้โครงงานเป็นฐานเป็นการเรียนนะครับพวกเราก็ยังต้องเรียนนะครับเป็น lifelong learning นะครับ ตัวนี้นะอาจารย์เราจบด้วยตัว A นะครับ เราเป็น STEM ก่อนนะครับ STEM นะครับอาจารย์ครับ STEM
S ก็ Science นะครับ
Science นะครับ Science นะครับ ตัว T ครับ
เทคโนโลยีครับ
Technology นะครับ
ตัว air condition เนี่ยจะเป็นเหมือนกับการ
ตัว E ก็ Engineer ครับ
Engineering นะครับ
ตัว M ก็เป็น Mathematics ครับ
และ
และสุดท้ายสำคัญที่ประเทศเรามีไม่เหมือนใครก็คือตัว
ตัวสุดท้ายนะครับ
A นะครับ เป็น Art นะครับ เป็น culture นะครับ ที่เรามีไม่เหมือนใครครับผม
ครับ
ซึ่งจำเป็นสำหรับการใช้งาน
เป็นการบูรณาการ กับนวัตกรรมนะครับ
ครับ ใช่ครับ
เหมือนที่ไอน์สไตน์บอกว่าไงครับ
ไอน์สไตน์ว่า
ไอน์สไตน์ว่าไงครับไอน์สไตน์กระซิบบอกผมเมื่อคืนนะครับว่า
ครับผม
imagination is more important
อ๋อ บอ ใช่ครับ
than knowledge
ใช่ครับผม
นี่นะครับตัวนี้จะทำให้มันเกิด
จินตนาการสำคัญกว่าทุกสิ่งครับผม
innovation ขึ้นมาได้นะครับเอาละครับเชิญชวนนะครับวันนี้วันแรกแล้วก็เด็กๆจะอยู่กับเราจนถึงวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่17ครับผม
17 นะครับมากันนะครับแล้วมาดูว่า
ครับผม
นอกจากจะเห็นเทคโนโลยีแล้วเราจะเห็น inspiration นะครับว่าน้องๆผู้พิการนะครับบางคนอาจจะมองในเรื่องของโอกาสแต่สิ่งนี้เขาทำเนี่ยต้องเรียกว่า สามารถสร้างแรงบันดาลใจนะครับ ให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับ เพื่อจะพัฒนาประเทศนะครับ ก็ วันนี้นะครับผมกราบขอบคุณนะครับครูแดงนะครับอาจารย์สืบศักดิ์จากศรีสังวาล เชียงใหม่นะครับอำเภอสันทรายนะครับ ที่ได้ให้เกียรตินะครับกับสภาสมาคมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะครับ มาร่วมงานมหกรรมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีปี 2516 นะครับขอบพระคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ